สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีพฤษภเด้อจ้าเป็นดวงชะตาทั่วไป ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนเนาะ สัปดาห์นี้กรอบการทำนายเฮากำหนดไว้คร่าวๆว่า สามถึงเก้า มีนาคมเด้อกับเบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อเนาะชาวราศีพฤษภ เอ่อเป็นการเปิดไพ่โดยรวมบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งเด้อจ้ะเด้อ กะเอ่อเป็นการอ่านไพ่ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งนำอาจจะบ่ได้ครอบคลุมกับชาวราศีพฤษภทุกคนกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อ โอเคมาเริ่มการเงินการงานซะก่อนเนาะ การเงินเป็นจั่งใดแน่สัปดาห์นี้ สามถึงเก้า มีนาคมกรอบเวลาคร่าวๆเนาะ มีแปดเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่เหรียญใบเดียว กะบ่งบอกถึงว่ามันบ่มีปัญหาอีหยังดอกพี่น้องไพ่แปดเหรียญถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับเรื่องการเงินเอ่อความมั่นคงของการเงินณตอนนี้ก็พอประมาณแล้วมีความมั่นคงพอประมาณแล้วก็เอ่อโตชาวราศีพฤษภเองก็กำลังพยายามที่จะเฮ็ดให้มันมั่นคงมากกว่านี้สิเฮ็ดเฮ็ดให้มันขยับขยายเอ่อพัฒนาไปได้อีกนะพี่น้องก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนั้นมี The Empress ขึ้นมาบ่งบอกว่าบ่ว่ามีปัญหาหยังก็สะเอ่อสามารถจัดการได้ ว่าต่อไปสำหรับบ่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานละไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีเนาะ เอ่อมาเบิ่งเรื่องงานบัดนี้ The Sun เอ่อเต็มไปด้วยความหวังเออสัปดาห์นี้เป็นไปด้วยเต็มไปด้วยความหวังความมีความกระตือรือร้นเอ่อมีความหวังใหม่ๆอาจจะต้องการเริ่มต้นอีหยังบางสิ่งบางอย่างเพียงแต่ว่าสี่ดาบขึ้นมาขึ้นมาติดกันนี่ก็เอ่อต้องขอใส่คำว่าจังหวะยังบ่ดีปานใดหลายสิ่งหลายอย่างจังหวะยังบ่ดีแต่เอ่อแต่ตัวชาวราศีพฤษภเองก็ยังมีความพยายามอยู่นะแปดเหรียญถ้าในเรื่องการงานนี่ยังมีความพยายามอยู่ถึงแม้ว่าการพัฒนาของงานของเฮาจะไปได้ค่อนข้างช้าบ่เร็วปานใดว่าต่อไปแล้วก็ต้องใช้ความอดทนหลายบางที่เป็นการเฮ็ดงานใดงานหนึ่งซ้ำๆในแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮ็ดในสิ่งที่ซ้ำๆแต่ว่าก็เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของเจ้าของ ก็เลยใช้ความอดทนแล้วก็สามารถรอคอยได้เฮ็ดไปได้เรื่อยๆถึงสิซ้ำถึงสิน่าเบื่อก็อย่ามันเพราะว่าต้องการให้เอ่อการเงินการงานมันมั่นคงเนาะ แล้วก็เอ่อ The Empress นี่ต้องบอกว่า ถ้าสำหรับแม่หญิงชาวราศีพฤษภโตตัวคุณเองก็สิได้คอยคอยซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้รอบข้างซอยเหลือเอ่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องซอยเหลือแฟนซอยเหลือคู่ครองซอยเหลือคนรอบข้างนะเอ่อเป็นช่วงที่อาจจะเอ่อได้ซอยเหลือเขาหลายแน่และถ้าเป็นชาวราศีพฤษภผู้ชาย ก็จะมีอาจจะเป็นแฟนหรือญาติพี่น้องเป็นแม่หญิง เพื่อนฝูงคอยให้คำแนะนำคอยให้ความซอยเหลือเป็นเอ่อเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ค่อนข้างดีพี่น้องถือว่ามีปัญหาหยังไปหาผู้หญิง ผู้ซอยเหลือที่เป็นแม่ยิ่งจะได้รับความซอยเหลือคำแนะนำที่ค่อนข้างดีนะพี่น้อง เก้าไม้เท้านี่เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะพี่น้องเอ่อก็ต้องต้องเว้าคู่กันกับ The Moon นี่ล่ะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างวิตกกังวลแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในนี่นำ เก้าไม้เท้าคือจังว่างานเฮ็ดค่อนข้างหนักพี่น้องงานเฮ็ดค่อนข้างหนักแต่ว่ารู้สึกว่าผลของมันบ่เป็นไปตามที่คาด มันคือจังว่าเอ่อเฮ็ดหลายๆแล้วมันคือจังซื่อๆอยู่หั้นนะบ่ไปไสมาไสนะพี่น้องก็เลยรู้สึกอาจจะมีความเบื่อหน่ายแน่แต่ว่าก็เอ่อ ต้องต้องใช้คำว่ามีมีไพ่สังฆราชขึ้นมานำก็ต้องได้ปล่อยวางแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องผู้ใหญ่ซอยก็มีอยู่นะถ้าไปหาผู้ใหญ่ผู้อาวุโส เอ่อผู้อาวุโสกว่าเฮาบ่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่เพิ่นจะมีความรู้ความสามารถหรือมีคำแนะนำดีๆให้เฮาได้คือกัน แล้วก็เอ่อต้องใช้คำว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแนวโน้มจะผ่านไปได้ด้วยดีและไพ่สังฆราชขึ้นมามันก็สิมีปองให้เฮาไปบ่ว่าเฮามีปัญหาหยังก็ได้ ราชาไม้เฒ่ากับแปดไม้เฒ่าเนาะแปดไม้เฒ่าสำหรับบางคนอาจจะเอ่อมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานหรืออาจจะหมายถึงว่าเอ่อ การที่มีการวางแผนงานเป็นขั้นเป็นตอนให้มันให้ระบบมันลั่นไปได้ดีขึ้นเพื่อที่จะว่าจะขยับขยายไปข้างหน้าอีกเนาะมันมีแปดเหรียญแปดไม้เท้าไม่หมายถึงว่าเป้าหมายเฮานี่ก็คือเฮาต้องการขยายงานเฮ็ดให้มัน ก้าวหน้าขึ้นไปอีกเฮาต้องการความก้าวหน้าค่อนข้างเยอะว่าต่อไป ราชาถือไม้เท้านี่เอ่อบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอาจจะได้รับเอ่อเขาเรียกว่าหยังเหรอรับรับมีความรับผิดชอบมากขึ้นได้รับงานที่มากขึ้นอืมตำแหน่งดีขึ้นงานหลายขึ้น รับผิดชอบมากขึ้นแต่ว่าด้วยตัวมี The Sun ขึ้นมานำกับด้วยตัวของราชาไม้เท้าเองต้องบอกว่าค่อนข้างมีความกระตือรือร้นค่อนข้างสูงเพราะว่ามีความคาดหวังเรื่องงานสูงนำถือว่ากระตือรือร้นดีเพียงแต่ว่าอภัย The Moon ที่ขึ้นมาบ่มั่นใจว่าจะกังวลเรื่องหยังแน่อาจจะมีเรื่องเอ่อ เรื่องในครอบครัวเรื่องความรักความสัมพันธ์อีหยังก็ตามแต่ที่เขามายุ่งเกี่ยวนำเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกกังวลก็เป็นไปได้คือกันมันมี The Empress ขึ้นมานะอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่กังวลบางสิ่งบางอย่าง เอ่อแปดไม้เท้านี่เอ่อ ต้องใช้คำว่ามันเป็นเป็นความอึดอัดใจปัญหาบางสิ่งบางอย่างแปดไม้เอ้ยแปดไม้เท้าว่าซั่นแปดดาบแปดดาบนี่จริงๆปัญหามันมันเป็นปัญหาที่หาทางออกยังบ่ค่อยได้มันค่อนข้างตันๆนะนะพี่น้อง เฮาอาจจะเป็นตัวเฮาเองก็ได้เฮาคิดหลายเฮาหลายสิ่งหลายอย่างมันมีเก้าไม้เท้าเข้ามานำเนาะเป็นความอึดอัดของเฮาเองนั่นล่ะอาจจะเป็นเรื่องการเรื่องงานว่ามันบ่มันนิ่งๆมันยังมันยังบ่ไปไสมาไสนิ่งๆจังหวะยังบ่เหมาะอีหลีเด้พี่น้องจะขยับขยายหยังก็ยังคือจังว่าได้แต่วางแผนได้วางแผนได้พยายามแล้วก็ได้อดทนรอมันยังบ่เป็นไปตามที่เฮาคาดน่ะนะ แล้วก็เอ่อบางที่บางคนอาจจะมองว่าเอ่อคนอื่นอาจจะหาเรื่องมาให้เฮาเดือดร้อนก็เป็นไปได้คือกันไพ่แปดดาบ บางที่ก็เอ่อคนในครอบครัว เนาะพี่น้องคนในครอบครัวอาจจะหาเรื่องมาให้เฮาเดือดร้อน หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองที่เฮาต้องได้จกได้ซอยประมาณนั้น แต่ว่าไพ่สังฆราชขึ้นมานี่เอ่อ อยากใส่ใส่คำว่าแคล้วคลาดว่าต่อไปมีปองไปอยู่ดอกพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องกังวลหยังหลายไพ่สังฆราชขึ้นมานี่จั่งใดเฮาก็หาทางออกได้บ่ซั่นถึงยังบ่มีทางออกแต่ว่าถ้าพยายามแน่นี่เฮาก็สามารถปล่อยวางได้แล้วก็รอให้จังหวะทุกสิ่งทุกอย่างจังหวะชีวิตมันเปลี่ยนไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีทางไปทางออกเองเนาะโอเคให้กำลังใจกันพี่น้องเรื่องงานเรื่องเงิน มีปัญหาแน่ก็ค่อยแก้ค่อยแก้ไขไปนี่ละ ความรักคนโสดเด้อจ้ะชาวราศีพฤษภ Judgment อัศวินไม้เท้า The Empress อีกแล้ว The Chariot หนึ่งเอ่อเด็กถือถ้วย Temperance หกดาบ ห้าดาบ หกถ้วยแล้วก็ ไพ่สังฆราชนะคล้ายๆกับไพ่งาน ออกมา ความรู้สึกใกล้เคียงกัน เอ่อสำหรับคนโสดราศีพฤษภ Judgment ต้องใส่คำว่าเอ่อช่วงนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจตัวพี่น้องมีเรื่องต้องตัดสินใจเอ่อมองว่าก็เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่ล่ะ อาจจะมีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เฮา ซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาหรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นคนเก่า เด็กถือถ้วยความรักครั้งเก่าเอ้ยหกถ้วย หกถ้วยความรักเก่าคนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งเป็นแบ่งเป็นสองประเด็นนะพี่น้องคนที่เคยคุยกันมาก่อนเนาะกลับเข้ามาแล้วก็ได้มาพูดมาคุยอาจจะมีการเอ่อ ตัดสินใจว่าโอเคเฮาลืมอดีตกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่เรื่องหยังที่เคยที่ผิดพลาดผ่านมาก็อภัยให้กันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันพี่น้องเอ่อมันมีหกดาบขึ้นมานำเนาะบางทีมันอาจจะเป็นการเลขหกนี่มันจะย้อนกลับมา ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิมๆพี่น้อง เด็กถือถ้วย เข้ามานี่อาจจะหมายถึงเป็นคนใหม่ก็ได้ความรู้สึกรักใหม่ๆสำหรับบางคนอาจจะบ่เป็นคนรักเก่านะก็เป็นคนใหม่ที่เข้ามาปกตินี่แหละแต่ว่าคนที่เข้ามา อายุอาจจะห่างกับเฮาหลายพี่น้องมีหกถ้วยมีเด็กถือถ้วยแล้วก็มีไพ่สังฆราชขึ้นมาอายุอาจจะต่างกันเยอะ บางคนอาจจะเอ่อเป็นต่างชาติก็เป็นไปได้ที่เขามาคุยกับเฮาต่างชาติหรือราศีกรกฎเนาะพี่น้องเอ่ออาจจะมี เอ่อเมษสิงห์ธนู เข้ามาอันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน เอ่อแล้วก็ The Empress ขึ้นมามองว่าจริงๆตัวเฮาเอง เฮาก็ค่อนข้างมีความรู้สึกที่ที่คาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คือกันนะมีมีความสุขกับความพอใจระดับหนึ่งแต่ว่าเฮาอาจจะบ่ได้ดิ้นรนอีหยังหลวงหลายเอาแต่มันสิเป็นไปพี่น้อง The Empress มีหกดาบขึ้นมานำเฮาบ่กระตือรือร้นแฮงเท่าที่ควรเอ่อคล้ายๆกับว่าอยู่เฉยๆสวยๆอะนะแต่ว่าก็มีความรู้สึกพออกพอใจอยู่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขาที่เขามารอบนี้บ่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่ค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังกับเรื่องความสัมพันธ์พอสมควร เอาจริงเอาจังพอสมควรแล้วก็เอ่อจริงๆตัวเฮาเองบ่มั่นใจว่าเป็นตัวเฮาหรือเขานะพี่น้องอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวของการเดินทางเรื่องงานคนคนนี้เดินทางอยู่เรื่อย แล้วก็เอ่อเวลาที่มีให้นี่จะบ่บ่หลายปานใด อาจจะเป็นที่คนที่เขามาก็ได้นะเพราะว่าอัศวินใหม่ก็หมายถึงเอ่อเขาต้องได้เดินทางอยู่บ่อยๆ The Chariot คือกันเดินทางเรื่องงานอยู่บ่อยๆบ่ค่อยได้อยู่กับที่อืม Temperance ก็เป็นไพ่ของการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงคือกันเอ่อแล้วก็มองในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะพี่น้องเอ่อณตอนนี้นี่ถึงแม้ว่าบ่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่กลับเข้ามาในชีวิตเฮา เอ่อไพ่ใบนี้บ่งบอกว่ามันยังมีความบ่แน่นอนค่อนข้างสูงพี่น้องยังบ่มีอิหยังแน่นอนจักอย่างความรู้สึกเฮาเองก็ยังบ่แน่นอนเฮาก็ยังโลเลยังตัดสินใจบ่ได้ว่าเฮาจะเอาจั่งใดคือกันยังบ่มีการตัดสินใจว่าเฮาจะคบหรือบ่คบแล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ทดลองคุยกันอยู่ ยังบ่มีหยังแน่นอนทั้งสิ้นมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงไปยังบ่มีความแน่นอนก็คุยกันไปเรื่อยๆไพ่ใบนี้คุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่อห้าดาบจริงๆขอใช้คำว่าเฮาค่อนข้างรักคนยากเออบ่ได้มักง่ายๆว่าซั่นไปอาจจะตั้งสเปกไว้สูงนำแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกว่าเอ่อด้วยความดื้อรั้นส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในเจ้าของคิดว่าเจ้าของเก่งเจ้าของคักจั่งซั้นนะเพราะฉะนั้นการที่จะยอมรับนับถือคนที่เข้ามานี่ก็บ่ง่ายปานใด แล้วก็เอ่อข้อสรุปที่ให้กับตัวเองอาจจะยังบ่ยังบ่ชัดเจนว่าว่าสิเอาจั่งใดดีก็ต้องดูไปซะก่อนนั่นล่ะ ไพ่สังฆราชที่ขึ้นมา เอ่อในคำถามเกี่ยวกับความรักไพ่สังฆราชขึ้นนี่เอ่อจะยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงง่ายๆพี่น้องมันจะไปเรื่อยๆบ่หวือหวาลักษณะนี้ล่ะความสัมพันธ์ก็จะเป็นเป็นแบบเอ่อคนคุยกันน่ะเป็นแบบเพื่อนไปซะก่อนแบบเพื่อนแบบไปเรื่อยๆน่ะนะไปเรื่อยๆโดยที่ว่าบ่รู้ล่ะว่าอนาคตมันสิจั่งใดแต่ว่ามันก็เป็นเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งคนคุยกันประมาณนี้ล่ะอาจจะมากกว่าเพื่อนแต่จะยังบ่เป็นแฟนดอก ดูกันไปซะก่อนแม้แม้ว่าจะเป็นแฟนเก่ากลับเข้ามาก็ตามนะก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนไปจั่งซี้ซะก่อน ยังบ่มีหยังหวือหวาแล้วก็ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะพี่น้องต้องปรับตัวเข้าหากันก่อนถึงเป็นคนรักเก่าก็ต้องผ่านการปรับตัวเข้าหากันใหม่ให้มันสมดุลให้มันลงตัวกว่าเก่าเนาะพี่น้องรอเวลาผ่านไปนั่นล่ะว่าอิหยังจะพัฒนาไปทางใดก็ค่อยว่ากันเนาะ โอเคประมาณนี้ความรักคนโสด คนมีแฟนจะมีไพ่ของเฮากับไพ่ของเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งที่เฮาคุยนำเด้อจ้ะซึ่งอาจจะสลับกันอันนี้กับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งว่าไผเป็นไผเนาะ ก็จะเว้ารวมๆไปนี่แหละเนาะ เพราะมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมบ่แม่นดวงเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นก็จะ สวนๆกันไปอยู่นี่ โอเคแถวบนกับแถวล่างนะพี่น้องแถวบนอ่ะอาจจะเป็นตัวเฮาหรือตัวเขาเจ็ดดาบ หกถ้วย สี่ไม้เท้าห้าเหรียญเก้าไม้เท้า แถวล่างได้สามดาบได้ห้าถ้วยเก้าเหรียญ แล้วก็เอ่อไพ่ตัวตลกเนาะเดอะฟูลแล้วก็แปดไม้เท้า <coughs> แถวบนน่ะมีเรื่องเอ่อมีเรื่องมีลับลมคมในในจักน้อยเด้อมีเจ็ดดาบขึ้นมาหรือเอ่ออ๋อเจ็ดดาบกับหกถ้วยบ่แน่เด้บางคนอาจจะเอ่อแถวบนอาจจะกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์เอ่อซื้อของขวัญ ซื้อของมีค่ามีของขวัญพิเศษจะเตรียมเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายหนึ่งอันนี้เป็นไปได้คือกันมองในแง่ดีนะพี่น้องอืมเพราะว่าสี่ไม้เท้าก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีความรู้สึกกะเอ่อมีความมั่นคงพอประมาณ แต่ที่นี่มองมองดูไพ่เก้าไม้เท้ากับห้าเหรียญแล้วสำหรับบางคนอาจจะบ่แม่นการเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นการเอ่อ ไปแอบคุยหรือแอบมีเรื่องมีเล่าอีหยังบางอย่างลับหลังแฟนลับหลังคนที่เฮาคุยนำณตอนนี้ มันเป็นเรื่องการแอบเฮ็ดอีหยังลับหลังกัน หกถ้วยเอ่อมองว่าบางที่บางคนอาจจะคุยกับกับแฟนเก่าหรือกับเพื่อนเก่าหรือกับใครบางคนที่เอ่อเป็นคนอื่นน่ะแอบคุยกับคนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันนะกรณีหนึ่งหรือแอบวอกแวกวอกแวกคุย แชทโน่นนี่นั่นประมาณนี้ แต่แต่ที่นี่มองว่ามันมีเก้าไม้เท้านำพี่น้องเก้าไม้เก้าไม้เท้ากับห้าเหรียญเนาะห้าเหรียญนี่เป็นความรู้สึกที่เอ่อที่รู้สึกเหงาเนาะมันเป็นความเหงาพี่น้องถึงแม้ว่าสี่ไม้เท้านี่บอกว่าความสัมพันธ์ของเฮาเองสองคนนี่อาจจะอยู่ในระดับที่ดีอยู่จักหน่อยเออคบกันมาพอสมควรว่าเถาะไปเพียงแต่ว่าเอ่อสี่สี่สี่ไม้เท้านี่มันจะมันจะเป็นอีหยังที่มันค่อนข้างนิ่งคล้ายๆกับว่าคบกันมาระดับหนึ่งเป็นแฟนกันแล้วแต่ว่ามันมันนิ่งๆมันบ่ไปไสมาไส มันอยู่ซื่อๆประมาณนั้น ห้าเหรียญอาจจะรู้สึกบ่ดีละ รู้สึกว่าคือจังว่าจะเหงารู้สึกถูกทอดทิ้งรู้สึกว่าแฟนบ่เอาใจใส่พี่น้องรู้สึกเขาบ่เอาใจใส่เฮาเฮารู้สึกบ่ดีเลย เพราะว่าอาจจะมองว่าเฮาก็ทุ่มเทให้เขาหลายแต่ว่าเฮา เฮาบ่ได้รับความเอาใจใส่เท่าที่ควรก็เป็นไปได้คือกันว่าว่าพอรู้สึกจั่งซี้ก็เลยบางคนก็อาจจะคุยอาจจะคุยกับเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าแต่ว่าอาจจะบ่ได้คุยในแง่ที่ว่าเขาเรียกว่าหยังล่ะบ่ได้คุยในแง่ชู้สาวก็เป็นไปได้คือกันอาจจะคุยในฐานะเพื่อนเก่ากันปรับทุกข์กันประมาณนี้เพียงแต่ว่าเจ็ดดาบที่ขึ้นมาคือบ่ได้บอกแฟนนึกออกบ่พี่น้องนึกสภาวะออกอยู่เนาะว่าบ่ได้คิดว่าเฮาจะไป นอกใจแฟนเฮาดอกแต่ว่าบางที่เฮาก็อยากมีที่ปรึกษาอยากมีที่ระบายอะนะเพราะว่าความรู้สึกเฮามันมันบ่ดีเท่าใด เก้าไม้เท้าค่อนข้างอึดอัดกับความสัมพันธ์เอ่ออาจจะมีอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันนิ่งเกินไปแล้วเฮาก็เหงา แล้วก็เก้าไม้เท้านี่อึดอัดจักหน่อยต้องได้ใช้ความอดทนพอสมควรในในความรักครั้งนี้ต้องอดทน บ่รู้ล่ะอดทนเรื่องหยังอีกฝ่ายหนึ่งเป็นจั่งใดอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าจริงๆมีสามดาบมีห้าถ้วย เอ่ออาจจะมีปัญหากันมาพอสมควรอยู่พี่น้องมีปัญหาพอสมควรอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็เอ่อห้าถ้วยก็เป็นความเบื่อหน่ายเนาะสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ่อเบื่อ เบื่อหน่ายแบบว่าปัญหามันหลายอะนะเออมีปัญหานู่นนี่นั่นเพราะว่าสามดาบบางที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อยหรือบางที่ก็เอ่อพอมีเรื่องขัดอกขัดใจกันแล้วก็เอ่อ เว้าอิหยังบ่ดีต่อกันทำลายจิตใจกันบางคนก็มีแต่หงุดหงิดใส่ประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะสามดาบน่ะเป็นอารมณ์หงุดหงิดนะนะพี่น้องคือจังว่าแฟนเฮาบ่ได้ดังใจเฮาจังซั่นน่ะหรือเขาจู้จี้จุกจิกเฮาเกินไปเฮ็ดให้เฮาหงุดหงิดอารมณ์เสียอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันสำหรับแถวล่าง เพราะมันมีเก้าเก้าเหรียญกับเดอะฟูนี่มองว่า เออแปดไม้เท้าน้ำแปดไม้เท้านี่ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาต่อไปอยู่โตเพิ่นเองเพิ่นก็เอ่ออยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอยู่นะบ่แม่นว่าอยากอยู่ซื่อๆนะอยากพัฒนาอยู่เพียงแต่ว่าเนี่ยด้วยด้วยนิสัยใจคอของไพ่เดอะฟูนี่หนึ่งอาจจะชอบทำอะไรตามใจตัวเองอะนะรักอิสระยังบ่ต้องการ ยังบ่ต้องการผูกมัด เก้าเหรียญนี่ก็เป็นไพ่คนโสดสองใบนี่เป็นไพ่คนโสดพี่น้องเก้าเหรียญเป็นคือจังว่าเอ่อเพิ่นมีมีแฟนแต่ว่าก็เป็นเป็นคล้ายๆกึ่งแฟนกึ่งเพื่อนน่ะนะมันจะมีอิสระในตัวเองเพิ่นสามารถไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ด้วยตัวเองได้โดยที่ว่าบ่ต้องมีอิหยังต้องพึ่งพาแฟนแล้วก็บ่ค่อยได้ยึดติดกับแฟนไพ่ใบนี้ก็เฮ็ดตามใจเจ้าของ ยังบ่อยากผูกมัดเป็นแฟนน่ะแฟนอยู่เออถามว่าฮักบ่ก็ฮักอยู่บ่แม่นว่าบ่ฮักเพียงแต่ว่าก็ ก็ก็ชอบอะอยากเฮ็ดเฮ็ดอิหยังมักตามใจเจ้าของหั้นนะคิดออกบ่พี่น้องแล้วก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกคือจั่งว่าแฟนเราบ่ได้ดังใจทางนี้ก็อาจจะเอ่อได้เว้าได้หยังอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่เอาใจใส่แหน่บางทีคือจั่งเพิ่นไปเที่ยวเราอยากไปเที่ยวนำ เพิ่นก็บ่ให้ไปบ่มักบ่มักให้แฟนไปคุมจั่งซั้นเพิ่นนี่ก็เลยรู้สึกคือจั่งถูกทอดทิ้งอันนี้ประมาณนี้นะพี่น้องอันนี้ยกตัวอย่าง อ้อเดี๋ยวสำหรับบางคนอาจจะเอ่ออายุห่างกัน พอสมควรก็เป็นไปได้นะไพ่หกถ้วย อายุห่างกันหลายอาจจะมีช่องว่างณตรงนั้น โอเคแนวโน้มความสัมพันธ์ราชินีพระจันทร์เด็กถือถ้วย The Emperor อายุต่างกันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยพี่น้อง มีเปอร์เซ็นต์สูงที่อายุต่างกัน เด็กถือถ้วยใส่กับอ่าอยู่ข้างๆกับ The Emperor แล้วก็ใครบางคนอาจคุยกับต่างชาติ หรือชาวราศีเมษ เนาะ เมษแล้วก็สิงห์ธนูเป็นไปได้คือกันกรกฎพิจิกมีน มีอันใดอีกบ่ โอเค ประมาณนี้ บทสรุป The Magician บทสรุปกับ กับคำแนะนำ The Magician สามไม้เท้า เก้าถ้วย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเจ้าชู้อีหลีนั่นล่ะพี่น้อง เจ้าชู้ The Magician ออกแนวออกแนวแบบคนบ่ว่าแม่หญิงผู้ชายนะจะออกแนวกะล่อนกะล่อนจักหน่อยหั้นนะ เว้าเก่งแล้วเฮาไปเว้าไปท้วงอีหยังน่ะตามเพิ่นบ่ทันดอก เพิ่นจะมีวิธีเว้าเอาตัวรอดได้เฮาจับบ่ได้ไล่บ่ทัน ประมาณนี้คือกันกับไพ่ The Fool นั่นล่ะหนึ่งหันนี่อืม เอ่อแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ราชินีพระจันทร์ก็มีมีอีหยังที่บ่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์พี่น้อง อายุแตกต่างกันเออฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน้อยกว่า แล้วก็มีฝ่ายที่เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่กว่าเพราะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเพิ่นจะค่อนข้างเอ่อมักจะควบคุมนะพี่น้องต้องการเป็นคนที่ควบคุม เป็นคนที่วางกฎวางเกณฑ์วางระเบียบในการคบกันก็อาจจะเฮ็ดให้อึดอัดแหน่จักหน่อย แล้วก็ค่อนข้างจะเอ่อขี้หึงเออขี้หึงประมาณนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นฮักบ่ฮักอยู่และเพียงแต่ว่าเวลาจะบ่มีให้หลายปานใดเพราะว่าบ้างานราชินีไม้เท้าขึ้นมาคู่กันนำนี่ บ้างานบ้างานอีหลี ถามว่ารักไหมรักอยู่ แต่ว่าความสำคัญให้กับงานมากกว่าความมากมากกว่าความรักพี่น้อง ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ต้องการให้ความสัมพันธ์ไปทางหน้าแต่ว่าหังบ่มีเวลาให้ดอกแล้วก็ความสนใจที่ให้กับความรักก็บ่หลายนำเก้าไม้เท้ายังยังสิมีเอ่อ ความรู้สึกที่ว่าคิดมากอยู่นะพี่น้องคิดมากมัน มันยังแก้ปัญหาเรื่องเอ่ออารมณ์ความรู้สึกหงอยเหงาเศร้าสร้อยหรือเอ่อที่ว่าผิดหวังบ่ได้ก็เลยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคิดหลายอยู่ แล้วก็ราชินีพระจันทร์นี่เอ่อก็คือคือจังบอกว่าล่ะความรู้สึกบ่ชัดเจน ความสัมพันธ์ก็บ่ชัดเจน ใครบางคนแอบจะอาจจะแอบชอบคนอื่นอยู่ด้วยอืมแอบชอบสองคนอยู่ในเวลาเดียวกัน หรือแอบคุยอยู่ในเวลาเดียวกัน หรือเอ่อถ้าบ่แม่นแอบคุยก็เป็นลักษณะคือจังว่าเริ่มบ่มั่นใจในตัวเจ้าของแล้วว่าตกลงเจ้าของฮักแฟนส่ำใด สิโอเคกับคนนี้ส่ำใด ก็คือฝ่ายหนึ่งชัดเจนฝ่ายหนึ่งบ่ชัดเจนอะเอาง่ายๆเออหังหังบ่รู้ล่ะฝ่ายใดเป็นฝ่ายใดนะอืม ฝ่ายหนึ่งชัดเจนฝ่ายหนึ่งบ่ชัดเจน ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาจั่งใดกันแน่ อย่าสุไปคิดว่าเอ่อเพิ่นนี่นั่นมองถึงแต่งงานแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังบ่มองเด้อราชินีพระจันทร์ขึ้นมายังบ่มองถึงแต่งงาน แค่แค่ให้ความรู้สึกเจ้าของชัดเจนนี่ก็ยากแล้ว แล้วก็เอ่อ The Magician ก็คือบอกนั่นล่ะว่าบางที่บางสิ่งบางอย่างมันก็จะบ่เป็นไปที่เฮาคิดปานใดสิ่งที่เฮาคาดหวังมันจะเกิดมันอาจจะบ่เกิด แต่ว่าเป็นไพ่ของการพูดคุยเจรจานะพี่น้อง จริงๆเฮาควรจะจะจะเว้าจะจากันมีหยังก็คุยกันนะนะมีหยังก็คุยก็ปรับความเข้าใจถามไถ่กัน โอกาสที่มันจะเข้าใจกันก็หลาย สามไม้เท้าความสัมพันธ์ ยังต้องมีการรอคอยนะพี่น้องมี The Hangman ขึ้นมานำเอ่อ ยังบ่มีหยังขยับในช่วงนี้ ในช่วงนี้ อันนี้มันดวงรายสัปดาห์นะพี่น้องยังต้องรอคอย สถานการณ์ยังนิ่งๆ ความสัมพันธ์ยังนิ่งๆ คนที่อึดอัดก็ยังอึดอัดอยู่ คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงาน นึกออกบ่ผู้อึดอัดก็อยู่ได้ได้แต่อยู่ซื่อๆได้ท่าอยู่ซื่อๆบ่รู้นำว่ามันจะออกหัวออกก้อยสามไม้เท้า หกเหรียญกับเก้าถ้วยเอ่อหกเหรียญนี่ก็คือความรู้สึกของคนที่ที่บอกว่าเอ่อเจ้าของบ่ได้รับความเท่าเทียมบ่ได้รับความรักมากเท่าที่ควร ความรักที่ได้รับกลับมา ความรักความห่วงใยดูแลที่เราได้รับกลับมา มันบ่สมกับที่เราให้เขาไป เพราะฉะนั้นมันก็มีความรู้สึกคือจั่งว่าไม่เท่าเทียม ซึ่งตัวนี้จริงๆต้องต้องคุยกันต้องต้องปรับความเข้าใจต้องแก้ไข เอ่อเก้าถ้วยมองได้สองมุมนะเก้าถ้วยก็คืออาจจะมองในมุมที่ว่าเอ่อความสัมพันธ์มันมีความสุขดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ายังมันยังบ่ถึงที่สุดมันยังบ่แม่นสิบถ้วยก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันมีปัญหาอยู่เอ่อบางคนยังบ่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาจั่งใดดีกับความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนนี้ที่ว่านะที่คือกันกับไพ่ราชินีพระจันทร์มีเรื่องบางเรื่องซ่อนอยู่ในใจ มีการเอ่อเฮาคุยอยู่แต่ว่าเอ่อเพิ่นคุยหรือเฮาคุยนี่ล่ะ คุยคบกันแต่ยังบ่ได้ตัดสินใจว่าจะลงเอยกับคนนี้ ยังยังยัง เป็นความรักที่ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็เอ่อสำหรับบางคู่บางคนอาจจะมีการ คุยซ้อนเข้ามาก็เป็นไปได้คือกันเพราะมีราชินีพระจันทร์ขึ้นเนาะก็เลยมองว่าจั่งซั้นแถมตอนแรกที่เปิดออกมามีเจ็ดดาบนำก็เลยมองออกไปว่าสำหรับบางคู่อาจจะมีคุยซ้อนแต่สำหรับบางคู่ก็บ่มีคือว่าคือบอกหนึ่งหันนี่ล่ะพี่น้องก็คือเป็นความรู้สึกที่มันยังบ่เต็มตื่นแต่ยังบ่เต็มที่เท่านั้นเองเนาะ โอเคก็ต้องรอล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไพ่สรุปให้อีกจักใบสองใบดู ต้องคุยกันนะว่าเราต้องให้เท่าเทียมเพราะลักษณะนี้มีไผผู้หนึ่งรู้สึกคือบอกไปหาเหรียญนั่นล่ะว่าเราเราบ่ได้รับความเอาใจใส่เท่าที่ควรทั้งๆที่เราให้ ให้ใจไปหลายประมาณนั้น มีโอกาสพัฒนาไปได้อีก พี่น้องความสัมพันธ์จะไปต่อได้อยู่ มีหนึ่งเหรียญขึ้นมา มองว่าไปต่อได้นะ มองเช่นนั้น แต่อันนี้ต้องบอกนะบางที่ไพ่ใบเดียวกันเอ่อเฮาไปเบิ่งเอ่อเอ่อผู้หมอดูแต่ละคนผู้อ่านไพ่แต่ละคนก็อาจจะตีความหมายต่างกันไป ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเอ่อณตอนนี้มองว่ามันจะไปต่อได้อยู่หนึ่งเหรียญจะพัฒนาไปได้ ชะตากำลังจะเปลี่ยนแล้วพี่น้องกงล้อแห่งโชคชะตามาจั่งใดก็สิเปลี่ยนแล้วล่ะ เดี๋ยวก็มีการขยับไปแล้วท่าอีกจักหน่อย หนึ่งถ้วย เอ่อขอมองสองมุมเด้อพี่น้อง ขอมองสองมุม เอ่อหนึ่งถ้วยนี่เป็นการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วเอ่ออันนี้ก็โอกาสใหม่ๆคือกัน มองว่าเอ่อหนึ่ง จะคุยกันได้ดีเริ่มต้นความสัมพันธ์เอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์มาหนึ่งถ้วยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เราพออกพอใจกับความสัมพันธ์นี้มากกลับมามีความสุขอีกเทื่อนึงเหมือนครั้งตอนที่เฮาคบกันใหม่ๆ นึกออกบ่เป็นความรู้สึกดีๆเลยสดชื่นมีความสุขพออกพอใจหนึ่งถ้วย มีชีวิตชีวาว่าเถาะไปเออมีความสุขสุดๆหรือเอ่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้มันอาจจะหมายถึงว่าสำหรับบางคู่ บางคู่ที่ปัญหามันหนักนึกออกบ่พี่น้องปัญหามันซ้ำกันเพราะว่าไพ่ก็บ่ได้บอกว่าสิหนักหนาซ้ำใดเนาะแต่เหตุการณ์แต่ละคนมันแตกต่างกันไปคนละชาวราศีพฤษภก็ได้ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเออแล้วแต่นะพี่น้องแล้วแต่แต่ว่าเอ่อขอบอกชาวราศีพฤษภว่าเอ่อเมื่อโชคชะตาเปลี่ยนแปลงไปเนาะดวงชะตาเฮาเปลี่ยนแปลงไปมันเปลี่ยนแปลงไปในทางหนึ่งถ้วยนี่ความสุขของเฮานั้นมีแน่อ่าจะสุขแบบใดก็อีกเรื่องนึงอ่าแต่ว่าก็เอ่อบ่ต้องยึดติดนะต้องบอกว่าอย่ายึดติดกับผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้หมายความว่าเฮาคบคนนี้แล้วเฮาก็จะ ก็ต้องเป็นคนนี้ไปจนตลอดชีวิตเออเหตุการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ขอแต่ความสุขเฮามาก่อนนะพี่น้องมีโอกาสจะมีความสุขสูงเอ่อมีความสุขพออกพอใจบ่ว่าสิระดับความพอใจแต่ละคนก็ต่างกันคือว่าล่ะพี่น้อง อ่ะโอเคสมควรแก่เวลาบาดนี้ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภสุผู้สุคนนะจ๊ะบ่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเนาะให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีมีความสุขทุกคนเนาะมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนมื้อหน้าเฮาค่อยกลับมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องสวัสดีจ้า